สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 8 ตุลาคมนะครับ ผมจะคุยเรื่องดูเขาดูเรานะครับ เปรียบเทียบประเทศออสเตรเลียกับประเทศไทยในเรื่องของพลังงานนะครับ มีอยู่ 3-4 ข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ ก็คือว่าที่ 1 นะครับ ออสเตรเลียเนี่ยส่งออกก๊าซธรรมชาติเหลวมากเป็นอันดับ 3 ของโลกนะครับ รองจากสหรัฐกับนอร์เวย์นะ คิดเป็นมูลค่าเนี่ยเกือบ 47,000 ล้านดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ 1.6 ล้านล้านบาท เยอะนะครับ 1.6 ล้านล้านบาท แต่ชาวออสเตรเลียเนี่ยหันมาติดโซลาร์เซลล์บนหลังคามากที่สุดในโลกนะกว่า 4 ล้านหลังนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 40% ของจำนวนหลังคานะครับนะส่งออกเป็นอันดับ 3 นะครับของโลก แต่ไทยเราเนี่ยครับนำเข้าก๊าซธรรมชาติเฉพาะปี 67 เนี่ยมูลค่าประมาณ 2.8 แสนล้านบาทนะครับ 2.8 แสนล้านบาท เพื่อนำมาผลิตไฟฟ้านะครับ นี่เราไม่คิดเรื่องพลังงานปิโตรเลียมอย่างอื่นนะ คิดเฉพาะก๊าซอย่างเดียวนะครับ และกำลังพุ่งขึ้นเรื่อยๆ แต่คนไทยติดโซลาร์เซลล์หรือใช้แสงแดดน้อยมากนะครับ ผมไม่มีตัวเลขนะครับ แต่ว่าน้อยมากในซอยบ้านผมเนี่ย 20 หลังติดไป 3 หลังเองนะครับ ทั้งหมู่บ้าน 700 กว่าหลังก็ติดไปสักไม่ถึง 15 หลังนะครับ ข้อมูลที่ 3 นะครับ เมื่อวันที่ 8 วันนี้นะครับ วันนี้เวลาเที่ยงนะ ออสเตรเลียผลิตไฟฟ้าจากแสงแดดนะ จากแสงแดด 59% แสงแดดอย่างเดียวนะครับ 59% ของไฟฟ้าในวันนั้น ของกำลังผลิตในวันนั้นนะครับ คิดเป็นหน่วยไฟฟ้าก็หลายหลายพันล้านอยู่นะครับ หลายร้อยล้านอยู่นะครับ แต่ใช้ก๊าซไม่ถึง 1% ทั้งนี้เขาเป็นประเทศส่งออกก๊าซนะครับ ดูตรงนี้นะฮะ นี่ครับ สีเนื้อเนี่ยนะ แค่ 1% ไม่ถึง 1% แล้วก็ใช้ถ่านหินเนี่ย ถ่านหินเนี่ยนะ มี 2 ประเภทนะครับ ก็ใช้จากตอนไม่มีแดดก็ใช้มาก พอตอนมีแดดก็ใช้น้อยลงนะครับ มาดูประเทศไทยเราบ้างนะ ประเทศไทยเรานะครับ จากข้อมูลอีกแหล่งหนึ่งนะครับ พบว่านี่นะครับ ทั้งที่เรานำเข้าก๊าซธรรมชาติและแดดเราก็เยอะนะครับ อาจจะน้อยกว่าออสเตรเลียเล็กน้อย แต่เราใช้แสงแดดเพียง 7% และใช้ก๊าซธรรมชาติตรงนี้นะครับใช้ก๊าซธรรมชาติเวลาเที่ยงเนี่ยนะ ถึง 71% เนี่ยครับคนไทยถึงจนไง คนจนทำให้คนจนเพราะลองไปตำนำข้าวและที่เหตุที่จนก็นโยบายพลังงานของประเทศนะครับ อย่าลืมว่าพลังงานของประเทศเนี่ยเป็นก้อนใหญ่มหึมานะครับ แต่นี่ผมมีเวลาน้อยก็พูดสั้นๆแค่นี้นะครับนี่คือสาเหตุของความยากจนหนี้ครัวเรือนในประเทศไทย จำนวนมหาศาลนะครับติดอันดับต้นๆของโลก นะครับแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ